สวัสดีนะคะ แม่ๆ นะคะ วันนี้พ่อกวนนะคะ เอาน้องโมแฮลงเล่นน้ำนะคะ เดินมาจากสะพานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องเล่นน้ำนะคะ นะคะ ดูดีใจนะคะ จะได้เล่นน้ำนะคะ เสียงอ้อนใหญ่เลยนะคะ โมแฮจะลงเล่นน้ำแล้วนะคะ พี่ๆ เยอะมากเลยนะคะ พี่ๆ เยอะมากเลยที่หัวฝายนะคะ ดูนะคะ โมแฮดีใจนะคะ วิ่งใหญ่เลยนะคะ จะได้เล่นน้ำนะคะ ดีใจจะได้เล่นน้ำนะคะ ดูน้องเล่นน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ช่วง 4 โมงนะคะ น้องโมแฮเล่นน้ำกันนะคะ ชอบนะคะ ถูกใจน้องมากนะคะ ถือไม้ไปทำไม เสียงหวานนะคะแม่ๆ ชอบนะคะ ได้เล่นน้ำ เสียงอ้อนเสียงหวานเกิดขึ้นแล้วนะคะ บรรยากาศตอนค่ำๆ นะคะ สวยนะคะ บรรยากาศเย็นสบาย เป็นที่โล่งนะคะ สาวน้อยโมแฮนะคะ มีเพื่อนเล่นน้ำแล้วนะคะ เพื่อนเล่นน้ำแล้วนะคะ ดูนะคะ เล่นใหญ่เลยนะคะ ชอบนะคะ ได้เล่นน้ำ ดำผุดดำว่ายนะคะ ดำผุดดำว่ายนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศตอน 4 โมงนะคะ น้องๆ ก็จะมาเล่นน้ำที่นี่กันหมดนะคะ ทั้งหมู่บ้านนะคะ น้องๆ ก็จะมาลงเล่นน้ำที่นี่กันนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกับพลายภูผานะคะ นี่พลายภูผากับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็น้องโมแฮนะคะ ยังไม่เห็นน้องนะคะ ยังไม่เห็นน้องนะคะ ดูนะคะ ถ้าเห็นน้องแล้วจะทำยังไงนะคะ โมแฮ ดูนะคะ อุ๋งอิ๋งกับภูผาไปแล้ว ลงน้ำแล้วนะคะ ตัวเล็กเอ้ย ตัวเล็ก ตัวเล็กลงเล่นน้ำนะคะ โมแฮอยู่ด้านโน้น โมแฮจะติดพี่ขันเงินนะคะ แม่แก้วนะคะ โมแฮจะติดมากเลยนะคะ พี่ส้มนะคะ ดูนะคะ โมแฮสาวสวยของเราดำผุดดำว่ายนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งพี่ภูผานะคะ ดำผุดดำว่ายใหญ่เลยนะคะ พ่อควรเรานะคะ ตัวเท่าช้างเหมือนกันนะคะพ่อควร ดำผุดดำว่ายนะคะ เล่นน้ำกันใหญ่เลย ยามค่ำนะคะ ได้เวลาก็เอาน้องช้างลงเล่นน้ำกันนะคะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ ไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ